สวัสดีครับผมพี่ๆท่าน เดี๋ยววันนี้ผมจะมี เรื่องมาบอกนะครับ ต่อไปนี้ ผมอาจจะไม่มี roof top tent ไว้ออกแคมป์แล้วนะครับ อันนี้มัน เพิ่งเข้ามาในหัวผม ไม่กี่วันครับ ประมาณ 3-4 วันนี่แหละ ผมเพิ่งคิดเนี่ย แบบคือ โควิดแล้วรอบนี้มันหนักเนาะ ผมก็เลยแบบ มีความคิดว่า อยากจะปล่อยเต็นท์ตัวนี้ออกไป roof top tent เนี่ย จริงๆแฟนผมก็ไม่อยากจะให้ขายครับ เขาก็บอกว่าเสียดายอยู่เหมือนกัน ก็รักก็ชอบมันอยู่เนาะมันก็เหมือนบ้านหลังหนึ่งแล้วไปไหนค่ำไหนนอนนั่นอะไรอย่างเงี้ย เหมือนบ้านหลังหนึ่งไปแล้วตอนนี้ผมก็เสียดายอยู่เหมือนกัน แต่มันบางทีมันก็ไม่มีทางเลือกนะครับ ต่อให้ชอบขนาดไหนของบางอย่าง มันก็ต้องมี ความแบบ ให้มันมียังไงล่ะเขาเรียก เหมือนเต็นท์ตัวเนี้ยมันไปไหนไม่ได้ใช่ไหมตอนนี้โควิด มันจะเอาขึ้นห้องมันก็หนักครับตอนนี้เพื่อนเขาก็ไม่ได้ว่างแล้วตอนนี้มัน บางทีหยุดงานกันอย่างเงี้ยเพราะเขาสลับกันพักงานนะครับตอนนี้โควิด ผมก็เลยว่าจะขายไหมลองคุยกับแฟนนะ แฟนก็บอกจะขายจริงๆเหรอเขาก็บอกเขาบอกว่ายังเสียดายมันอยู่นะ เพราะ มันยังไม่คุ้มเลยครับเพราะเราก็ไม่ได้ออกไปแคมป์แบบ บ่อยไงเราไม่ได้ไปแคมป์แบบบ่อยอะไรขนาดนั้นมันออกได้แค่เย็นวันเสาร์ไง ผมก็เลยคิดว่าถ้าปล่อยออกไปก่อนอะ ปล่อยไปเพื่อว่าให้มันไปเจอเจ้าของแบบว่าที่เขามีเวลา ไปใช้มันอย่างเงี้ย มีที่เก็บมันดีๆรักษามันดีๆอย่างเงี้ย แบบมีบ้านหรือว่าอาจจะเป็นห้องเช่าอาจจะมีเพิงจอดที่เขาแบบ มีให้จอดอย่างเงี้ยมีร่มอะไรให้มันอย่างเงี้ยไม่เหมือนผมที่เอามาผ้าคลุมไว้อย่างเงี้ย จริงผมก็เสียดายมันมากเลยนะครับ ก็ไม่อยากจะขายหรอกแต่ว่าบางทีมันก็ต้องตัดใจเอาครับบางอย่าง มันก็ไม่มีทางเลือกเนาะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้เต็นท์ก็จะเสื่อมสภาพเสื่อม ซีลเสื่อมอะไรข้างในมันอะ มันจะไปก่อนไง ผมเป็นแบรนด์ของ ที่เบียร์แคมปิ้งเต็นท์นะครับ แกจะมีบริการหลังการขายอยู่ ตรงนี้ แกจะมี เครื่องซีลเครื่องอะไรอย่างเงี้ยแกก็มีรับประกันด้วยของแก มีเครื่องซีลตะเข็บ อะไรให้เกิด เต็นท์เราเสียอะไรอย่างเงี้ย เต็นท์ซีลเสียซีลเสื่อมสภาพเงี้ย เขาก็มีเครื่องซีลตะเข็บให้ผมก็เลยเลือกเอาของแกมา เพราะแบรนด์ของแกก็เป็น ของโรงงานที่แบบว่า เป็นโรงงานที่แบบทำส่งให้กับ roof top tent แบรนด์ดังๆหลายหลายยี่ห้ออยู่เหมือนกัน ที่สืบๆมา ส่วนราคานะครับ ถ้าผมขายจริงนะคือผมยังไม่ได้ฟันธงนะครับว่าจะขายไม่ขายแค่มันมาอยู่ในหัวผมแล้ว ผมลองตั้งราคาเล่นๆไปที่ 22,000 ครับเพราะตอนนั้นผมซื้อมาก็295ครับ ตอนนี้ของพี่เบียร์น่าจะ29นะตอนนั้นผมซื้อมาถ้าจำได้อยู่ แต่ไม่แน่ใจว่า29เท่าไหร่ นี่ครับแล้วทีนี้ ถ้าผมจะขายจริงเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนึงนะครับค่อยมาดูแล้วก็ถ้าจะต่อราคาอะไรกันก็ค่อยมาว่ากัน ที่หน้างานเลยจะกางอะไรให้ดูหมด เดี๋ยวยังไงผมจะโพสต์ลงอีกทีนึงว่ามันมีตำหนิอะไรยังไงนะ จริงๆมันก็มีตำหนิตรงที่รอยต่อที่ว่าเนี่ยครับรอยต่อตรงนี้ใช่ไหมที่ว่ามันจะมีแผ่นปิดหนึ่งลงมาที่เวลาเรากางเต็นท์ออก คือผมเผลอไปยัดตัวนั้นเข้าข้างในแต่มันเป็นฝั่งนู้นครับฝั่งด้าน นี่ด้านติดกับหัวเก๋งฝั่งนี้ คือเผลอไปยัดเข้าในปุ๊บไปทีนี้ ไอ้ตรงค้ำข้างในครับตรงไอ้ที่เป็นอลูมิเนียม3ชิ้นอะที่มัน ยก ที่มันทำหน้าที่ยกหลังคาเต็นท์ขึ้นอะพอเวลาเราพับลงปุ๊บ มันไปหนีบ มันมีขาดหน่อยนึงครับ แต่ก็ไม่เยอะหรอกไม่มีผลกับการใช้งานครับไม่น้ำไม่เข้า เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ มันก็จะประมาณนี้ เนี่ยครับรอยมันจะมีรอยปะรอยอะไรอย่างเงี้ยที่รอยขาดอย่างเงี้ยครับ โอเคถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งข่าวอีกทีนึงนะครับถ้าเกิดว่าผมจะปล่อยหรือว่าใครสงสัยอะไรหรือว่าใครสนใจอะไรจริงๆก็ คอมเมนต์ได้ ครับผม ครับผมครับ